อีแม่
ยัง
มาเบิ่งลูกเขยนี่
อยู่ไส
และตัวน้องอยากสิพาลูกเคยไปไหว้แม่เดนอละพันล
สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนปั๊มเพชรครับทุกคนก่อนแรกนะครับ ทุกคนก็แค่กดเข้าไปที่ Play Store ตรงนี้นะครับ แล้วทุกคนจะเห็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกคนกดไปที่อันนี้ นี่นะครับปั๊มเพชร Free Fire แล้วก็มันจะเป็นแอปแอปนี้นะครับ กดเปิดเลยครับ พอทุกคนกดเปิดเสร็จมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้รอมันหมุนก่อน พอมันหมุนเสร็จทุกคนเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ให้เรากดคัดลอก ไอ ดี ใน Free Fire ของเรา กดปุ๊บ ไอ ไอ ดี ก็คัดลอกที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ทุกคนกดไปที่ refresh ครับ พอ refresh เสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ กดเอามาใหม่อีก แล้วก็กดวางตรงนี้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ให้ทุกคนนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็กดไปที่เจ็ดสามแปด แล้วก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ให้กด refresh ครับ พอ refresh เสร็จนะครับ ทุกคน ให้ทุกคนนะครับ กดไปที่เกมของเราเลยนะครับ ที่เกมของเรา เกม Free Fire นะฮะ ที่เกมของเราเลยนะครับ นี่ กดไปที่เกมของเรา อ่า แล้วก็รอนะคะ รอครับ รอครับ แล้วให้มันหมุนเกม Free Fire เสร็จก่อนนะครับ กดเริ่มได้เลยนะครับทุกคนจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ทุกคนกดไปที่แจ้งเตือนตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดออก แล้วก็ทุกคนกดเข้ามาที่โปรไฟล์ของคนเลย แล้วก็ทุกคนกดไปที่ภาพรวมครับ ทุกคนจะเห็นแชทไหมครับ กดแชทได้เลยครับ นี่นะครับ แชทเสร็จก็กดคัดลอกนะครับ พอคัดลอกสำเร็จ ทุกคนก็กดไปที่ตัวละครครับ แล้วก็กดตัวละครที่ทุกคนมีหมดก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 ดค้างเอาไว้แบบนี้ พอเสร็จทุกคนก็กดออกมานะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ตัวละครไก่อย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนก็กดไปที่แต่งตัว เห็นไหมครับ เพชรยังไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้เพชรยังไม่ขึ้นนะครับ ให้กดเพชรรัวๆไว้ตรงนี้ แล้วก็กดออกมาที่แต่งตัวอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทุกคนก็กดไปที่กางเกงของเรา กดออกมาครับแค่นี้ครับ ทุกคน แต่ยังไม่ได้ครับทุกคน มีอีกแอปหนึ่งที่ได้เลยนะครับ ทุกคนมาดูกันว่าแอปไหน แอปนี้เลยนะครับ ทุกคนที่ได้จริงนะครับ เป็นแอปเพชรเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าต้องกดคนละ ไอ ดี กัน ไม่ใช่ ไอ ดี ตรงนี้แล้วนะครับ แต่แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปเลยครับ กดเข้าไปมันจะมีโฆษณาครับ กดกลับครับ แล้วมันจะมี ไอ ดี ของเราอีก ก็คัดลอก ไอ ดี ของเรามาอีก ทุกคนจะได้เป็น ไอ ดี อี นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นี่นะครับทุกคน อ่าครับทุกคน ทุกคนก็ กดไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนกดไป ตรงที่แคปชั่นตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ กดไป กดไปเลย อ่านะครับ ทุกคนกดไปเลยนะครับ พอมันจะมีอักษรขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนกดตามพี่นะครับ ห้ามกดตามคนอื่นเด็ดขาดเลยนะครับ กดตามพี่เลยครับ แล้วก็กดไปที่วางอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็น E อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า ให้ทุกคนนะครับ ลบ E ออกไปเลยครับ ลบ E ออกไปนะครับ อ่า แล้วก็ทุกคนกด ไอ ดี ของทุกคนเลยนะครับ สอง สาม ห้า ลอกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดไปอีกทีนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ กดมาตรงนี้นะฮะ อ่า ทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่เปล่า กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปรัวๆเลยนะคะ พอกดเข้าไปเสร็จทุกคนให้คัดลอก ไอ ดี ที่เขามีข้างใต้นะครับ แล้วผมชี้ให้ดูนะครับ ไอ ดี ที่เขามีข้างใต้ นี่นะครับ ไอ ดี นี้เลยนะครับ นี่ ไอ ดี ข้างใต้ของเขาเลยนะครับ เอาเดี๋ยว มันบั๊กทุกคนมันบั๊ก แป๊บหนึ่ง บั๊กบั๊ก อ่ะกดตาม ไอ ดี พี่เมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนกดไปตรงนี้ มันจะมี ไอ ดี ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดคัดลอก ไอ ดี ตรงนี้นะครับ คัดลอกนะครับ โอเคครับ กดคัดลอกนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ไอ ดี ที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับ คัดลอกครับ แล้วก็ทุกคนก็ปิดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ กดไปที่ refresh ครับ มันก็จะเป็นแบบหน้าเดิมใช่ไหมอ่ะ ให้ทุกคนนะครับ กดเข้าไปที่ สามจุดนะครับ กดเข้าไปที่สามจุดนะฮะ แล้วมันจะมีแบบนี้ใช่ไหม จะมีกระดาษกดเข้าไปเลยครับ มันจะกดว่า World Fun กดออกมาอีกทีครับ แล้วก็ ให้ทุกคนนะครับ อ่ะเราผมว่าให้ดู ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ทุกคนอยากกดนะครับ กดเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะกดไปที่อันที่นี้ มันจะเป็นแบบข้อมูลกด refresh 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 เลยครับ กดไปรัวๆเลยนะครับ อ่า ให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ มันจะมีอะไร มันจะมีเกี่ยวกับ ให้ทุกคนกดคัดลอกครับ คัดลอกตามตรงนี้เลยนะครับ ตามผมนะครับ แล้วผมกดให้ คัดลอกตามผมนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ โอเคครับ กดไปที่สามจุด แล้วก็กดไปที่เลือกทั้งหมดนะครับ โอ้ มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันเยอะเกินไป ทุกคนก็กด กดคัดลอกไปเลยครับ แล้วก็มาที่ เดี๋ยวนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ มาที่ตรงนี้ อ่า มาที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ นี่กดเข้าไป อ่า เมื่อกี้เราวาง ไอ ดี เสร็จแล้วใช่เปล่า เราก็จะกดวาง มันก็จะได้แค่ E ใช่ไหม กดไปที่ สามหกหก เก้าเก้าเก้า แล้วก็ หนึ่งแปดแปดสาม แล้วก็ทุกคนกดไปที่อันนี้
เอาหมูแดงอย่างเดียวเหรอหรือว่าหมูกรอบด้วย
นะครับ เอาหมูแดงอย่างเดียวมามา แล้วก็กดไปตรงนี้นะครับ
หมูแดงที่บางๆอะเหรอ
ใช่ที่มันนิ่มๆด้วย
มันนิ่มเหรอ
อันนี้นะครับ นี่ กดไปที่แคปชั่นตรงนี้นะครับ ตามนี้นะครับ โอเคครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีตัวอักษรขึ้นมานะครับ อ่า ตัวอักษรตรงนี้เลยครับ แล้วผมทำให้ดู ตัวอักษรตรงนี้ นี่ ตัวอักษรตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมวงกลมเนี่ย อันนี้ อ่า ให้ทุกคนกดคัดลอกอีกทีหนึ่งครับ คัดลอกแค่รหัสข้างหน้าแค่นะครับ แล้วก็ทุกคนกดไปตรงนี้ กดวาง อ่า ก็ได้ E กด refresh ครับ แล้วก็ทุกคนก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ เกม Free Fire ของเรา นะครับ กดเข้าไปที่เกม Free Fire ของเรานั่นเองนะครับ อ่าโอเคครับ พอเรากดเข้ามาเกม Free Fire แล้วมันจะขึ้นว่า Garena นะครับ อ่า แล้วก็รอมันก่อน รอมันโหลดก่อน มันจะโหลดช้าหน่อย แล้วก็กดเริ่มเกมไปเลยครับ มันจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าทุกคนมีตัวละครอันนี้ทุกคนก็กดเข้าไปนะครับ นี่ ละครนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนกดไปที่ แต่งตัวครับ อ่า ทุกคนกดไปที่บัตรเพิ่มเติมของทุกคนกดเข้าไปเลย อย่างนี้ แล้วก็กดไปที่เพชรนะครับ กดไปที่เพชรรัวๆเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชร อ่า แล้วก็กดไปที่นำการเดินต่อครับ แล้วก็กดไปที่เพิ่มการเรียกนี้เปิดการใช้งาน พอเสร็จนะครับ ทุกคนให้ทุกคนกดไปที่แพ็คเจริญเติบโตครับ คุณได้ยกเลิกการจ่ายเงินแล้วนะครับ ทุกคนก็กดไปที่ เพชรของเราเลยครับ แล้วก็ออกมา ถ้าไม่ได้ก็จะอยู่กับเพชรของเราเลยนะครับ อืม แล้วเมื่อกี้กล้องค้างอะทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ใครอยากเจอกันคลิปหน้าก็บ๊ายบายนะคะ
จากร้านชาบู สี่แยกไชยการ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยบ๊ายบาย กระดิ่งตุงตุงกระดิ่ง ขอลาไปก่อน